มีอสูรตนหนึ่งชื่อว่ามหิษาสูรัก มันไม่ใช่แค่อสูรธรรมดาทั่วไป แต่เป็นอสูรที่เปลี่ยนร่างได้ตามอารมณ์ บางครั้งเป็นคน บางครั้งเป็นสัตว์ แต่ร่างที่มันใช้มากที่สุดคือร่างควายที่โคตรแกร่ง มันได้รับพรว่า ไม่มีชายใดสามารถฆ่ามันได้ และด้วยพรนั้น มันจึงกล้าที่จะเผชิญหน้าเทพเจ้าทั้งหมดบนสวรรค์ เมื่อมันแปลงร่างเป็นควายสุดแกร่งที่มันชอบ มันไม่ได้วิ่ง ไม่ได้ต่อสู้ แต่มันเดินหน้าแบบช้าแต่หนักแน่น ลากเขาใหญ่ๆของมัน ไถเมืองเทพจนราบเป็นหน้ากอง ท้องฟ้าแตกรอย พื้นสวรรค์แตกร้าว เสียงควายร้องสะท้อนลั่น จนแม้แต่ฤาษียังต้องลืมตาจากสมาธิ เทพทั้งหลาย แท้ให้แก่มัน อสูรตัวนี้ไม่มีวันตาย เพราะไม่มีชายใดสามารถทำลายมันได้ จนสุดท้าย พระแม่ทุรคาจึงถือกำเนิดขึ้นในครานั้น องค์เดียวที่ไม่ใช่ชาย แต่มีฤทธิ์เดชแบบมหาศาล เท่ากับเทพทุกองค์รวมกัน พระแม่ไม่ได้ตะโกน ไม่ได้ฟาดสายฟ้า เพียงยืนสงบนิ่งกลางสมรภูมิ แล้วจ้องอสูรควายที่วิ่งไถทุกอย่าง ที่กำลังพุ่งตรงมาหาท่าน ในจังหวะที่เจ้าควายยักษ์พุ่งตรงเข้ามาหาท่านถึงตรงหน้าด้วยความเร็ว พระแม่ทุรคากระโดดขึ้นเหนือหัวของมันทันที แล้วเหยียบลงที่คอมันอย่างแม่นยำ จนมันทรุดจมลงพื้น เสียงร้องของมัน ดังก้องทั้งสามโลก เลือดพุ่งขึ้นจากปากควายเป็นสายไม่หยุด และร่างที่เคยแปลงไปมาได้ทุกแบบตามที่ต้องการ กลับนิ่งเป็นหินในพริบตา นับแต่นั้นมา เมื่อใครแปลงร่างเป็นสิ่งใดก็ตาม และก่อความวุ่นวายให้สามโลก มันผู้นั้นจะถูกเหยียบ โดยสตรีที่สงบนิ่งแต่ทรงพลังที่สุด